ครับผมมาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับ ประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ ก็มาลุ้นกันครับรอบแรกของฮั่งเส็งว่าจะเป็นเช่นไรครับ มาลุ้นกันไปเบาๆก่อนเนาะฮั่งเส็งเปิดที่ บวกครับ หนึ่งแปดแปดเก้าหก ครับ หนึ่งแปดแปดเก้าหก เช้านี้ผมชอบ ตัวเปิดนี่น่าจะยังอยู่นะพูดถึงเนี่ยยังไงก็เอาเลขที่ผมชอบไปก่อนครับเช้านี้เนาะรอบแรกเบาๆไปก่อนแล้วกันครับเช้านี้เด่นสุดที่จับได้คือหกครับวิ่งบนลูกร่างหกครับวิ่งบนลูกล่างหก สอง สามคู่ที่ผมเล็งไว้ก็จะมี สามแปดสี่หกครับ สามแปดสี่หก เปิดเก้าหกหกเก้ามันหน้าเบิ้ลนะพูดถึงเนี่ย หกแปดเจ็ดหก เนาะหกแปดเจ็ดหก แล้วก็หกหก หนึ่งหก สามสามอ่าฮะโอเคครับ มัดแปดครับ มัดแปดจากตัวเปิดเนี่ย สามตัว ใครอยากแตกตรงก็เล่นสามกลับหกกลับไปนะครับ ได้แนวนี้ครับสำหรับฮั่งเส็งภาคเช้าครับ ห้าโมง สิบเอ็ดนาฬิกานิดๆ สิบเอ็ดนาฬิกา สอง สองที่ที่ผ่านมาไม่ดีดนะแปลกเหมือนกัน <laughs> ปกติจะ ดีดวันรอบแรกปกติจะดีดครับก็ยังไงก็อย่าให้ดีดเลยกันเนาะจะได้ไม่ดีใจเก้อครับแล้วเจอที่ในหุ้นต่อไปครับ